วันนี้ที่ห้องประชุมอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวง กรุงเทพเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานกาแฟพ่อหลวงสู่ความยั่งยืน Royal Coffee Royal Coffee from บี ซี จี to เอส ดี จี ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน กรมวิชาการเกษตร และสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำเสนอการดำเนินงานการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมกาแฟไทย ในสภาวะของการเปลี่ยนแปลงของโลกในมิติของเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมที่ท้าทาย รวมทั้งเป็นการสนับสนุนธุรกิจอุตสาหกรรมกาแฟไทยในเวทีโลก อันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเฉพาะมูลนิธิโครงการหลวงที่ดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูง ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนโดยมีหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมประชุม